โอเคก็ผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านมาณที่นี้กันเลยนะครับผมและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของ xaom กันเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการอ่านแชท stream ยังไงในโปรแกรม OBS นะซึ่งทางด้านของตัวรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นสามารถเอาแชทเนี่ยเข้ามาในตัวโปรแกรมได้เลย ซึ่งเราจะสามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้แบบอย่างนี้ไปเลยนะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นที่ทางด้านของตัวนี้เช่นกันนะครับผมนะเห็นปะเออก็คือเป็นเครื่องมือแบบสำหรับแบบใครที่ขี้เกียจเปิดหลายๆ อันก็จะสามารถใช้ทางด้านของตัว OBS ตัวเดียวได้เลย คือสามารถปิดตัวเว็บไซต์ทิ้งไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าทางด้านของตัววิธีการใช้วิธีนี้นะครับผมเราจะต้องทำกันยังไงนะครับนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับโอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาสอนในทุกๆ แพลตฟอร์มกันเลยนะครับว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยต้องทำกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก YouTube ก่อนละกันนะครับผมนะอ่ะ YouTube เนี่ยไม่ต้องเข้าใจอะไรยากมากเลยเพียงแค่คุณเข้ามาในหน้าไลฟ์สดแบบนี้นะครับผมอ่ะเผื่อใครไม่รู้ว่าหน้าไลฟ์สดเข้ายังไงก็คือมาที่หน้าช่องเรานะครับก็กดไปที่โบทตัวนี้แล้วมาที่ Go Live นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่ทางด้านของตัวกิจกรรมที่เราจะไลฟ์นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราตั้งกำหนดเองไว้ หรือว่าจะเป็นแบบไลฟ์สดทันทีก็จะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมโดยการกดจุดสามจุดตัวนี้นะครับผมนะและทำการกด pop out chat นะครับผมแล้วก็ทำการก๊อปลิงก์ตัวนี้ไว้นะ อันนี้สำหรับ YouTube นะครับ อันนี้สำหรับ YouTube นะ อ่าโอเค แล้วต่อไปนะครับผมนะสำหรับ Twitch ที วี นะครับผมนะถ้าเกิดใครอยากจะทำนะครับนะมาที่หน้า Twitch ของตัวเองนะครับผมแล้วก็เห็นคำว่าแชทไหมครับก็กดเข้าไปมันจะเด้งเข้ามาที่หน้าต่างแบบนี้นะครับผมนะซึ่งเราจะสามารถกดอันนี้ได้นะครับผมนะมันจะมีปุ่ม pop out chat อยู่นะครับผมนะให้เรากดนี่ chat setting นะครับผมนะแล้วมันจะมีปุ่ม pop out chat ตัวนี้นะครับกดเข้ามานะครับผมนะมันก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Twitch นะแล้วก็ให้อย่าลืมก๊อปลิงก์ข้างบนด้วยนะพอหลังจากนั้นนะครับผมนะเมื่อเราได้ทางหน้าของตัวหน้าหน้าต่าง pop out chat แบบนี้แล้วนะครับผมนะให้เราทำการก๊อปลิงก์ไว้นะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เรามาที่หน้าหน้า OBS ของเรานะครับผมนะกดไปที่ view นะครับผมแล้วไปที่ docs นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแถบ reset ยู ไอ นู่นนี่ว่าไปให้เรากดมาที่ custom browser docs นะครับผมนะจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้น doc name แล้วก็ ยู อาร์ แอล มานะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็สามารถตั้งชื่ออะไรได้เลยนะครับผมนะสมมติผมตั้งชื่อว่า YouTube Chat ละกัน ยู อาร์ แอล ใส่อันนี้ได้เลยกด apply ครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมาเลย เราสามารถดึงเข้าทางด้านของตัวด้านนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะใส่มากกว่าหนึ่งอันสมมุติว่าคุณไลฟ์ Twitch ด้วยอ่ะเราก็ดึง pop out chat ของ Twitch มานะครับผมนะก๊อปมาแล้วจากนั้นเนี่ยก็มาตรงนี้นะครับ ใส่ไปเลยอ่ะ Twitch Chat วาง apply นี่นะครับผมก็ดึงออกมาก็จะได้ Twitch Chat อีกอันหนึ่งมานะครับผมนะซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะครับผมสำหรับวิธีการทำอะไรแบบนี้นะเราสามารถควบคุมแชทได้ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ใช่ควบคุมเลยสามารถอ่านแชทได้ทั้งสองฝั่งเลย แต่ว่าต้อง disclaimer เอาไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะพิมพ์แชทได้นะครับผมก็คือไม่สามารถใช้ทางด้านของตัว หน้าต่างตัวนี้พิมพ์แชทได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเห็นว่าเออหน้าต่างตัวนี้มันขึ้นให้เรา sign in ได้ แต่ว่าทาง Google จะไม่อนุมัติให้ทางด้านของตัวเบราว์เซอร์ของ OBS เนี่ยล็อกอินเพราะว่ามันมีความหละหลวมค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ล็อกอินเข้าโดยเด็ดขาดนะครับผมคือให้มีแชทตรงนี้ไว้เพื่อแค่อ่านเท่านั้นนะครับผมนะถือว่าแจ้งไว้ให้ทราบมาณที่นี้กันเลยละกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เลยละกันก็ถ้าชอบอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาก่อนดีกว่าเอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ